โอ้ยแป้งคือบ่เช็ดออกนะ
มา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 กินข้าวกินน้ำกันบัดนี้ แล้วเรียบร้อยแล้วได้ก้อยกุ้งแก้วป้าถั่วผัก
ยกไปหน่อย
เอาเลยมีมีมีเอาเลย
เอาเอามันติดผักติดหญ้าเบื่อ
แซ่บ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 มานี่ก้อยกุ้งป้าพอดีเต็มเต็มถ้วยเอาติ๊บข้าวมาแบ่งอีกแตง
เอาตีบเขามาอีกไหม
มึงเอาหยัง
เอาเลยร่อนเอาเลย
เอาไปเบิดนี่
บ้าเหรอ
บ่ พัก เอาไปขัวแกงขัว
ยังอีกเลยโอ้
ป้าถั่วผักนี่นะว่าเอาใส่นี่
เอ้ยเอาไง
เอาว่าเอ้ย
หลาย
มึงมาแบ่งเอากู
มาเด้อมาเด้อกินข้าวกินน้ำกัน
อืมไม่รอดลุยละ
อ่าเอาเลยได้ป่ะนี่อืม
อืม
พัก
แตงอ่ะไปไป
พักไว้พักไว้กับปอด
อืม
อืม กินผักหลายๆ
เอากินแบบเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เป็นสวนเลย
อืม สวนผักเลย
อืมเฟซบ่ไม่รอด
อืม เป็นเพชร ปากเลย
มันก็บ่ใส่ไปแดกเว้ย
ใส่น้ำปลา
อืม
นั่งอืมว่าจะกินเสียมันแทงปากกูก่อนชัว
เราไปคิดลอง
กินข้าวสามัคคีมื้อนี้ก้อยกุ้งโหอืมชูมือแตงชูมือมีโอ้โหโห
ชวนนิดหน่อย
อืมเพิ่งกินอยู่มาเพื่อน
เดินมาเก็บหัวโอ้ผัก
อืม
ชวนผักอะไรอันนี้พอไปกดแล้วหลานยายเนี่ยยันปิดเก็บเก็บของแล้วไปกดแล้วน้ำลังนะ
กินกระป๋อง
ผักพอดีเต็ม
กูซื้อมาไว้พี่อ้ายมันจมกูแล้วก็เอาเงินให้กูขายไก่มันก็ไปเมาเบิดสี่ร้อยสองหมื่นไปเอาก็ซอยก็กินให้หลายค่ะ
บ่ได้กลัวไม่หลอนทำ
ใส่ผักมันบ่มีนะ
อืม
ผักกรอบ
นี่
ผักติ๋ว
ผักติ้วผักเต้า
อืมอันนี้ก่อนเหรอ
มันมัน
อืมมันหลอนเสร็จแล้วเว้ย
ขัวเขาขัวไปกับเบิดเขาขัวกับเบิดหมูก็กินเขาขัวเขา ขัวเบิดมานี่กูขัวอีกนี่พริกกูก็ขัวเลย
คอยงามแล้วไม่อ
มีหัวใจ
ข้างเหนือละ
นี่นี่มันนิ่ม
อืม
หัวมันนิ่มทิ้งเลย
กินเลย
ฮะ
กินเลย
บ่บ่อยาก
เออกินเลย
อยากเอาหัวใหญ่ๆพ่อไปตลาดฮะตลาดเปิดไม่หันแล้วก็คอยจะพยากกินกุ้งไงจะไม่บ่ซื้อให้
อืม
พอผ้าไปเนติเออ
อืมอืม
น้องกินตัวนี้หน่อยลูก
มันมัน
ผักดาวบ้านเฮา
อืม
ชมๆ
ว่าจะกินกับข้าวกูแทงปากกูจูแก้วหยอดใส่
แล้วหนาไปกินอีกเมื่อวันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็ได้
อืมจากอ่ะ
คอยกินผักไก่ทุกอย่างคอยค่ะ
ไปกินอยู่บ่อนเนาะ
เก่ง
ไปก้อยอีกเนาะ
อืม
ก้อยคือมือเขาขัง
ให้กินผักคมๆเด็กจังวะ
อืมพระนี่มึงกินอยู่บ่นี่พระนี่ชิมเบิ่งเคยกินอยู่บ่
ใบมก
ข้าว
ใบเต้า
กินแล้วเมื่อบักลายนะ
ไม่อยากกินข้าวก็ยังไม่ได้
นี่ดิกินกับกุ้ง
หืม
อยู่ในโรงเรียนไหม
เบิ่งสิตำแบบมึนๆ
ลูกเขาอยากกินจางเหรอ
ค่อยๆค่อยๆให้กันหมู่ล่ะ
โอ้โหหลอดวะฮะ โอ้แน่นอนเนาะเฮ็ดแก้วบ่ได้แล้ว
มันอยู่ได้เนาะ
เบิ่งในกล่องนี่คือว่าเด้งแต่ปุ่น
นะ
ไข่
ไปบ่
กินน้ำเบอร์ไปเติมไม่ข่อยน้ำ
อืมมักถั่ว
เออ
กุ้งเด้ง
สดๆจากโค
ถือตามเหมือนเอาให้เช้า
กินกุ้งหลานกันจ้า
ง่ายเหมือนในมือสุดท้ายด้วยนะ
อืม
อืม
พี่เรื่องติ๊บ
ไม่ได้ทิปนะเพื่อ
จะไปเบิ่ง
ให้แพงปุ่น